เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จในชีวิตคือบุญ บุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตทุกระดับชั้น ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งถึงพระอริยเจ้านะ บุญเป็นที่พึ่ง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ตาม หรือเป็นเทวดาก็ตาม ก็ต้องอาศัยบุญเป็นที่พึ่ง แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงอาศัยบุญบารมี จึงทำให้พระองค์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะ ดังนั้นสั่งสมบุญไว้เถิดประเสริฐนัก บุญที่เราทำนั้นจะติดตามตัวเราเหมือนเงาตามตัว ไปทุกภพทุกชาติจนกว่าจะถึงฝั่งของพระนิพพานนะ ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขสมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร